ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในวันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของท่านพระรัฐบาลนะซึ่ง ท่านได้ ไปพักอยู่ที่ อุทยานของพระเจ้าโกรัพยะนะพระเจ้าโกรัพยะก็ไปถามปัญหาเรื่อง ธรรมมุเทศ นะสี่ข้อที่ท่าน พระรัฐบาลตอบ ให้พระเจ้าโกรัพยะฟังในข้อที่4ซึ่งก็ว่าด้วย โลกพร่องอยู่เป็นนิจไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสของตัณหานะ พระเจ้าโกรัพยะ ก็ได้ชื่นชมยินดีในการตอบปัญหา ของท่าน พระรัฐบาลนะทีนี้ ญาติโยมฟัง มาถึง ตรงนี้นะ ทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ขอให้ญาติโยมติดตามรับฟังต่อไปได้เลยโยม ท่าน พระรัฐบาลได้กล่าวคำนี้แล้ว ภายหลังได้กล่าวคาถาประพันธ์นี้อื่นอีกว่า เป็นการกล่าวบทสรุปนะโยมนะ คำว่าคาถาประพันธ์ก็คล้ายๆแต่งเป็น บทร้อยกรองนะโยม ว่า เราเห็นมนุษย์ ทั้งหลายในโลก ที่เป็นผู้มีทรัพย์ ได้ทรัพย์ แล้วย่อมไม่ให้เพราะความหลง โลภแล้วย่อมทำการสั่งสมทรัพย์ และยังปรารถนากามทั้งหลายยิ่งขึ้นไป พระราชาทรงแผ่อำนาจชำนะตลอดแผ่นดิน ทรงครอบครองแผ่นดินมีสาครเป็นที่สุด มิได้ทรงรู้จักอิ่มเพียงฝั่งสมุทรข้างนี้ ยังทรงปรารถนาฝั่งสมุทรข้างโน้นอีก พระราชาและมนุษย์เหล่าอื่นเป็นอันมากยังไม่สิ้นความทะเยอทะยานย่อมเข้าถึงความเป็นผู้พร่องอยู่ ละร่างกายไปแท้ ความอิ่มด้วยกามย่อมไม่มีในโลกเลย ตรงนี้ ก็คงจะจริงดังที่ท่านได้กล่าวนะโยมนะ คล้ายๆกับว่าโยมพ่อโยมแม่ของท่านนะ ที่ว่าเป็นผู้มีทรัพย์มากได้ทรัพย์นะแล้วก็ไม่ยอมให้อะไรแก่ใครๆนะ เพราะความหลงยึดว่า ทรัพย์ของเรา หลง ยึดว่ากลัวจะหมดอะไรบ้างอย่างนี้นะ มีความ ตระหนี่ครอบงำจิตใจนี่ก็ให้ไม่ได้โยมเกิดความโลภแล้วก็สั่งสมทรัพย์เอาไว้ ก็ไม่ยอมให้ เนี่ยพอตายไปแล้วก็ต้องทิ้งไว้กับโลกนี้ อันนี้ก็พูดถึงความตระหนี่นะ ทีนี้ก็พูดถึง ตัณหาไม่รู้จักอิ่มก็ยก ตัวอย่างพระราชา บางพระองค์ที่ไม่รู้จักอิ่มในการครอบครองราชสมบัติทะเยอทะยาน ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เท่านี้จะเอาเท่าโน้นได้อย่างโน้นแล้วก็จะเอาอย่างนั้น ไม่รู้จักพอ อันนี้ก็เป็นความจริง ความอิ่มเสมอด้วยกาม ไม่มีในโลกนะ โยมนึกถึง พระสูตร ก่อนๆที่อาตมาได้นำมาอ่านให้โยมฟังที่มารมาทูลให้ พระพุทธเจ้ากลับไปเสวยราชสมบัตินะเพราะว่าพระองค์ทรงมีอิทธิบาทสี่สามารถที่จะ อธิษฐานภูเขาหลวง ให้เป็นทองคำได้นะ พระองค์ก็ได้ทรงตรัสว่า ต่อให้อธิษฐาน ภูเขาหลวง ให้เป็นทองคำถึงสองลูกนะ ก็ไม่อิ่ม ไม่พอแก่ความต้องการของคนคนเดียวหรอก เรียกว่า เนรมิตให้ลูกหนึ่งแล้วก็ยังไม่พอ ยังอยากได้ภูเขาทองอีกลูกหนึ่งนะ อันนี้เรียกว่าความอิ่มในกามทั้งหลายย่อมไม่มีตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะ ความอิ่มในกามย่อมไม่มีโยม ตายไปซะก่อนนะ อันหนึ่งญาติทั้งหลายพากันสยายผมคร่ำครวญถึงผู้นั้น พากันกล่าวว่า ได้ตายแล้วหนอ พวกญาตินำเอาผู้นั้นคลุมด้วยผ้า ไป ยกขึ้นเชิงตะกอน แต่นั้นก็เผากัน ผู้นั้นเมื่อกำลังถูกเขาเผา ถูกแทงอยู่ ด้วยเหลา มีแต่ผ้าผืนเดียว ละ โภคสมบัติไปนี่โยมทิ้งทรัพย์สมบัติที่หามา ด้วยความยากลำบากนะอาบเหงื่อต่างน้ำแต่ก็ไม่ได้เอาไปแม้แต่ ชิ้นเดียวว่างั้นเถอะญาติก็ดี มิตรก็ดีหรือสหายทั้งหลาย เป็นที่ต้านทานของบุคคลผู้จะตายไม่มี อันนี้คล้ายๆข้อ2โยมข้อ2ที่ว่าโลกไม่มีผู้ต้านทานนะในธรรมุเทศ4ข้อโยม ข้อ1โยมจำได้ไหม โลก อัญชลานำเข้าไปนะข้อ2โลกไม่มีผู้ต้านทานข้อ3โลกไม่มีอะไรเป็นของของตนแล้วก็ข้อ4เนี่ย โลก พล่องอยู่เป็นนิจไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสของตัณหาโยม ตัวนี้ก็บอกว่า ญาติก็ดีมิตรก็ดีหรือสหายทั้งหลายเป็นที่ต้านทานของบุคคลผู้จะตายไม่มี ใครเกิดมาคนเดียวก็ต้องตายคนเดียวอะไรอย่างนี้เราชวนคนอื่นมาเกิดด้วยก็ไม่ได้นะ เพราะวันที่เราคลอดออกมาจากท้องแม่เราก็มาคนเดียวด้วยกรรมของเรา เวลาจะตายก็ตายไปคนเดียว นะเราจะไปชวน ให้ใครตายหรือตายพร้อมเรานี่ก็คงจะตายกับเราไม่ได้นะถ้าเขาจะตายก็ต้องตายเพราะ เป็นกรรมของเขาเองนะ ทายาททั้งหลายก็ขนเอาทรัพย์ของผู้นั้นไป ส่วนสัตว์ย่อมไปตามกรรมที่ทำไว้ทรัพย์อะไรอะไรย่อมติดตามคนตายไปไม่ได้ตัวนี้ก็เป็นบทสรุปที่ว่า โลก นี้ไม่มีอะไรเป็นของของตนโยมบุตร ภรรยาทรัพย์ และแว่นแฟ้นก็เช่นนั้น บุคคลย่อมไม่ได้อายุยืนด้วยทรัพย์ ทรัพย์เนี่ยจะ เรียกว่าเอามาซื้ออายุยืนก็ไม่ได้นะเพียงแค่ประคองโยม ประคองไว้ได้โยม แต่ถึงคราวแก่ก็ต้องแก่นะโยม และย่อมกำจัดชรา และย่อมไม่กำจัดชราได้ด้วยทรัพย์ นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวชีวิต นี้ว่าน้อยนัก ว่าไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ทั้งคนมั่งมีทั้งคนยากจนย่อมกระทบผัสสะ คือกระทบอารมณ์เย็นร้อนอ่อนแข็ง หย่อนตึงว่างั้นเถอะโยมอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีนะ ทั้งคนมั่งมีทั้งคนยากจนย่อมกระทบผัสสะ ทั้งคนพาลทั้งนักปราชญ์ก็กระทบผัสสะเหมือนกัน แต่คนพาลย่อมนอนหวาดผวาอยู่ เพราะความที่ตนเป็นพาล ส่วนนักปราชญ์อันผัสสะถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหว ตรงนี้ก็น่าถ้าจะพูดแบบ รวมความผัสสะในที่นี้ก็คืออารมณ์โลกธรรมทั้ง8โยมมีลาภ เสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสุขมีทุกข์มี นินทาสรรเสริญแล้วก็สุขทุกข์นะ ทั้งคนที่เป็น ปราชญ์ทั้งคนที่เป็นพาลก็ย่อม กระทบกับผัสสะคือโลกธรรมเหล่านี้ แต่คนพาลคนที่ไม่ได้ฟังธรรมะ ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องวิเคราะห์ ก็ย่อมนอนหวาดผวา เพราะโลกธรรมมากระทบส่วนนักปราชญ์เนี่ย อันผัสสะคือโลกธรรม ถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหวโยมเพราะเหตุนั้นแลปัญญาจึงประเสริฐ กว่าทรัพย์ อันนี้เป็นความจริงทีเดียวโยม ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ ปัญญาเป็นเหตุ ถึงที่สุด ในโลกนี้ได้ก็คงจะหมายถึงว่า เข้าถึงมรรคผลนิพพานก็เพราะอาศัยปัญญานะ คนเป็นอันมากทำบาปกรรมเพราะความหลงในภพ น้อยภพใหญ่เพราะไม่มีปัญญา เนี่ย ทำกรรมชั่วทางกายทางวาจาทางใจก็ดีก็เพราะว่าความหลงคิดว่าการเวียนว่ายตายเกิดมันดีนะโยมหลงในภพ ก็ได้แก่กามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหานั่นเองนะโยม ถ้าไม่มีความหลงแล้วก็ทำบาปไม่ได้นะคือเหมือนกับพระอรหันต์โยมหมดความหลงในภพแล้ว ท่านก็ไม่ทำบาป เรียกว่าลอยบุญลอยบาปนะ เพราะไม่มีปัญญาเครื่องให้ถึงที่สุดนะคนเป็นอันมากทำบาปกรรมเพราะความหลงในภพน้อยภพใหญ่เพราะไม่มีปัญญาเครื่องให้ถึงที่สุด สัตว์ที่ถึงการท่องเที่ยวไปมาย่อมเข้าถึงครรภ์บ้าง ก็คือเกิดในครรภ์บ้างนะ ปรโลกบ้าง ผู้อื่นนอกจากผู้มีปัญญานั้นย่อมเชื่อได้ว่าจะเข้าถึงครรภ์และปรโลก คนที่ไม่มีปัญญา ก็ย่อมเกิดในครรภ์ในภพใดภพหนึ่ง ก็เกิดในชาติหน้าภพใดภพใดภพหนึ่งนะ หมู่สัตว์ผู้มีบาปธรรมละโลกนี้ไปแล้วย่อมเดือดร้อนโยม หมู่สัตว์ผู้มีบาปธรรมละโลกนี้ไปแล้วย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตนเองในโลกหน้า ก็คงจะตกในอบายภูมิทั้งสี่ หรือมาเกิดเป็นมนุษย์ก็อาจจะถูกตีถูกไฟไหม้ถูกทรมาน ถูกเบียดเบียน ด้วยกรรมกรการลงโทษต่างๆเหมือนข่าวที่เราได้ยินได้ฟังมาว่าคนนั้น ถูกตีถูกลงโทษถูกรถชนอะไรเป็นต้นพวกนี้ล้วนแต่เป็น วิบากของกรรมชั่วที่ตัวเองเคยทำเอาไว้ในชาติกันก่อนนะโยม ตรงนี้ท่านจึงบอกว่าสัตว์ที่ทำกรรมชั่วเอาไว้เนี่ยก็ย่อมเดือดร้อนในโลกหน้านะ เปรียบเสมือนโจรผู้มีความผิด ถูกจับเพราะโจรกรรมมีตัดช่องเป็นต้นย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตน ตรงนี้คล้ายๆกับพระดำรัสของพระพุทธเจ้านะที่พระองค์ทรงตรัส เอาไว้ครั้งหนึ่งว่า พวกโจรทั้งหลายที่ทำผิดต่อพระราชาเนี่ยย่อมถูกพระราชาลงโทษ ด้วยกรรมกรอย่างใดอย่างหนึ่งในชาตินี้ นะ จะป่วยกล่าวไปยายว่าในชาติหน้าเขาจะไม่ตกนรก ลักษณะอย่างนี้นะขณะชาตินี้เขายังต้องทุกข์ทรมานเพราะกรรมชั่วที่เขาทำถ้าเขาไม่ทำกรรมชั่วพระราชาก็ไม่ต้องลงโทษเขาใช่ไหม ก็จะป่วยกล่าวไปยายว่าชาติหน้าเขาจะไม่ไปเสวยกรรมชั่วคือเกิดในอบายทั้งสี่โยม อันนี้พระองค์ก็ทรงตรัสอุปมานะ ว่ากรรมชั่วให้ผลเป็นทุกข์ในชาตินี้ และก็จะให้ผลเป็นทุกข์ในชาติหน้าด้วยโยม ท่านบอกว่า ฉะนั้นความจริงกามทั้งหลายวิจิตร ขออภัย หมู่สัตว์ผู้มีบาปธรรมละโลกนี้ไปแล้วย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตนเองในโลกหน้าเปรียบเสมือนโจรผู้มีความผิด ถูกจับเพราะโจรกรรมมีตัดช่องเป็นต้นย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตนเองฉะนั้น ความจริงกามทั้งหลายวิจิตรรสอร่อยเป็นที่รื่นรมใจย่อมย่ำยีจิต ด้วยรูปมีประการต่างๆฟังไว้นะโยมนะ กามทั้งหลายเนี่ยมันมีรส จะเป็นรูปสวยเสียงเพราะ กลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสอ่อนนุ่มนิ่มเนี่ยมันมีรส ตราตรึงจิตใจของบุคคลผู้ลุ่มหลงนะ มหาบพิตรอาตมาภาพเห็นโทษในกามทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น จึงบวชเสีย ผลไม้ทั้งหลายยังไม่หล่นทีเดียว มานพทั้งหลาย ทั้งหนุ่มทั้งแก่ ย่อมมีสรีระ ทำลายได้ มหาบพิตร อาตมาภาพรู้เหตุนี้จึงบวช ความเป็นสมณะ เป็นข้อปฏิบัติอันไม่ผิด เป็นคุณประเสริฐแท้ดังนี้แล วันนี้ท่านอุปมาเหมือนกับ ผลไม้โยมผลไม้ไม่ใช่ว่า จะแก่อย่างเดียวสุกอย่างเดียวนะจึงจะหล่นโยม บางทีอาจจะเป็นลูกอ่อนอาจจะเป็นลูกดิบอยู่ก็อาจจะหล่นด้วยอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้โยม ลมพัดมาแรงๆ หรือว่าถูกหนอนเจาะ อะไรต่างๆคนเอาค้อน ขว้างอย่างเงี้ยมันก็หล่นได้นะชีวิต ของสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกัน อย่าว่าหนุ่มอย่าว่าแก่เลยมีสิทธิ์ที่จะตายทำลายสรีระได้ทั้งนั้นแหละนะท่าน เห็นอย่างนี้จึงได้ออกบวช ความเป็นสมณะชื่อว่าเป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดนะไม่ผิดโยม เป็นการประพฤติเบา จบรัฐบาลสูตรที่2ในเล่มนี้นะ ญาติโยมฟังเป็นอย่างไรบ้างโยม เรื่องของท่านพระรัฐบาลเนี่ยก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งของ พระอริยสาวกซึ่งท่านประพฤติ โดยไม่เห็นแก่ ความสุขความสบายหรือว่า ความอร่อยของรสกามนะมองเห็นโทษแล้วก็สลัดทิ้งได้มาประพฤติ เป็นผู้ประพฤติเบาโยม เรียกว่า เนกขัมมะไม่ติดในกามในสุดท่านก็ได้หลุดพ้น จากกองกิเลสทั้งหลายเข้าถึงมรรคผลนิพพานพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงโยม อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของการกล้าที่จะทิ้งกามเหล่านั้น ทีนี้มาดูอรรถกถาท่านขยาย ประวัติ ก่อนที่ท่านจะมาเกิดเป็นท่านพระรัฐบาลเนี่ยก็อยากให้ญาติโยม ได้ฟัง ข้อความตรงนี้ ว่า รัฐบาลสูตรเริ่มต้นว่าข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ พึงทราบวินิจฉัยในรัฐบาลสูตรนั้นดังต่อไปนี้บทว่าทุลโกธิ ตังได้แก่แน่นยุ้งคือเต็มเปี่ยม เรือนยุ้งได้ยินว่าชนบทนั้นมีข้าวกล้าเป็นนิจคือเมล็ดข้าวออก ไป เข้าลานทุกเมื่อไม่รู้ว่าทำข้าว3ฤดูหรือเปล่านะ ด้วยเหตุนั้นนิคมนั้นยุ้งทั้งหลายจึงเต็มอยู่เป็นนิจ เพราะฉะนั้นชนบทนั้นจึง นับได้ว่าทุลโกธิตะแปลว่ามีข้าวแน่นยุ้งทีเดียวเหตุไรท่านพระรัฐบาลจึงชื่อว่ารัฐบาละ ที่ชื่อว่ารัฐบาล เพราะเป็นผู้สามารถดำรงรักษารัฐ ที่แบ่งแยกได้ถามว่าชื่อของท่านพระรัฐบาลนั้นเกิดขึ้นเมื่อไร ตอบว่าเมื่อครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระโอ้โหโยมเมื่อแสนกัปที่แล้วนะ จึงอยู่ปลาย100,000 กัป ก่อนแต่กัปนี้นับถอยหลังไปแสนกัปโยม ในกัปที่แสนนั้นไปปลายกัปนั้นนะ มนุษย์มีอายุ100,000 ปี พระศาสดาพระนามว่าปทุมุตตระอุบัติขึ้น ในโลกมีภิกษุ100,000 รูปเป็นบริวารเสด็จจาริกไปเพื่อโปรด เวไนยสัตว์ ดังที่พระศาสดาตรัสเอาไว้ว่า พระศาสดา พระนามว่าปทุมุตตระมีพระชนกพระนามว่า พระเจ้าอานันทะ พระชนนีพระนามว่าพระนางสุชาดาณนครหังสวดี ครั้นพระปทุมุตตระพุทธเจ้า ยังไม่ทรงอุบัติ กุดุมพีสองคนแห่งกรุงหังสวดีมีศรัทธาเลื่อมใส ตั้งโรงทานสำหรับคนเข็นใจ คนเดินทางและยาจกเป็นต้นแสดงว่า ใจบุญสุนทานโยม เลี้ยงดูพวกยาจกวณิพกคนเข็นใจที่ไม่มีอยู่มีกินนะสงสารเขาโยม ครั้งนั้นดาบส500 ตนผู้อยู่ในภูเขามาถึงกรุงหังสวดี ตอนนี้พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระยังไม่อุบัตินะคนทั้งสองนั้นก็แบ่งดาบสคนละครึ่งบำรุงกัน คล้ายแบ่งออกเป็น250โยม ดาบสทั้งหลายอยู่ชั่วเวลาหน่อยหนึ่ง ก็กลับ ไปยังภูเขาพระสังฆเถระทั้งสองก็ แยกย้ายไป ครั้งนั้นกุฎุมพีทั้งสองนั้น ก็ทำการบำรุง ดาบสเหล่านั้นจนตลอดชีวิต เมื่อเหล่าดาบส ขออภัยโยม เมื่อเหล่าดาบส เหล่านั้น บริโภคแล้วอนุโมทนา รูปหนึ่งกล่าวพรรณนาคุณของภพท้าวสักกะ รูปหนึ่งพรรณนาคุณภพของนาคราช เจ้าแผ่นดิน บรรดากุฎุมพีทั้งสองคนปรารถนาภพท้าวสักกะก็บังเกิดเป็นท้าวสักกะ คนหนึ่งปรารภภพพญานาค ก็เกิดเป็นนาคราชชื่อปาลิตะ ท้าวสักกะเห็นนาคราชนั้นมาอย่างที่บำรุง ของตนจึงถามว่าท่านยังยินดียิ่งในกำเนิดนาคอยู่หรือปาลิตะ ปาริตานาคราชนั้นก็ตอบว่าเราไม่ยินดีหรอกท้าวสักกะก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงถวายทานแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ปุถุมุตตระสิแล้วทำความปรารถนา จะอยู่ในที่นี้อ๋อแสดงว่าตอนมาเกิดเป็นพญานาคเนี่ย พระพุทธเจ้าพระนามว่าปุถุมุตตระอุบัติขึ้นแล้วนะ เราทั้งสองจะอยู่เป็นสุข อยากให้เพื่อนมาเกิดเป็น ท้าวสักกะในสวรรค์ชั้นนี้นะ นาคราชนิมนต์พระศาสดาถวายมหาทาน7 วันแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งมีภิกษุ 1,000 รูปเป็นบริวาร เห็นสามเณรโอรสของพระปุถุมุตตระทศพลชื่ออุปเรวตะ วันที่7ถวายผ้าทิพย์แด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขจึงปรารถนาตำแหน่งของสามเณร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูอนาคตการ ทรงเห็นว่าเขาจักเป็นราหุลกุมาร โอรสของพระเจ้า โอรสของพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะในอนาคตการจึงตรัสว่าความปรารถนาของท่านจักสำเร็จ นาคราชก็บอกความนั้นแก่ท้าวสักกะ ท้าวสักกะฟังแล้วก็ถวายทาน7 วันอย่างนั้นเหมือนกัน เห็นกุลบุตรชื่อรัฐบาล ผู้ทำรงรัฐ ที่แบ่งแยกกันแล้ว บวชด้วยศรัทธา จึงตั้งความปรารถนาว่าในอนาคตการ เมื่อพระพุทธเจ้าเช่นพระองค์อุบัติในโลกแม้ข้าพระองค์ก็บังเกิดในตระกูลที่สามารถทำรง รักษารัฐ ที่แบ่งแยกกัน พึงมีชื่อว่ารัฐปาระ ผู้บวชด้วยศรัทธา เหมือนกุลบุตรผู้นี้ พระศาสดาทรงทราบ ว่าความปรารถนาจักสำเร็จ จึงตรัสพระคาถาว่า ตระกูลใดชื่อตระกูลรัฐปาละ จักมีอยู่เพื่อเลี้ยงคนสี่วรรณะ พร้อมทั้งพระราชา กุลบุตรผู้นี้จะเกิดในตระกูลนั้น พึงทราบว่า ชื่อนี้ของท่านพระรัฐบาลนั้นเกิดขึ้นครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า ปุถุมุตตระด้วยประการฉนี้โอ้โหตรงนี้อาตมาอ่านยาวนิดหนึ่งนะ กลัวเวลาจะไม่พอโยม อันนี้ก็ ขอสรุป ให้โยมฟังพอเข้าใจ เล็กน้อยนะโยมนะว่า คือ พระรัฐบาลเนี่ยกับท่านพระราหุลเคยเป็น เพื่อนกันนะเคยเป็นเพื่อนกันสมัยที่เป็นกุดุมพีเนี่ยก็ได้ตั้งโรงทานให้แก่ยาจกวณิพกมากมายทีนี้มีพวกฤาษี ดาบสทั้งหลายเนี่ยอาศัยอยู่ในป่ามารับภัตตาหารที่บ้านของกุดุมพีสองคนนี้ ที่เป็นอดีตของท่านพระรัฐบาลและก็อดีตของท่านพระราหุลนะ ทีนี้ในนาบททั้ง500เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น250ใน250ก็จะมีพระสังฆเถระ คือพรรษามากกว่า ในแต่ละฝ่ายนะ พระเถระรูปหนึ่งก็พรรณนาภพของท้าวสักกะว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ อีกรูปหนึ่งก็พรรณนาภพของพญานาคว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ทีนี้อุปถากทั้งสองคนเนี่ย ก็อยากจะไปเกิดเป็นท้าวสักกะ อยากจะไปเกิดเป็นพญานาคนะ อยากจะเสวยสมบัติของท้าวสักกะแล้วก็ของ พญานาค ต่างคนต่างตายไปก็ไปเกิดเป็นท้าวสักกะตามความปรารถนาแล้วก็ ไปเกิดเป็นพญานาคตามความปรารถนา ทีนี้กุดุมพีที่ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเนี่ย ก็รู้ว่าเพื่อนตัวเองนะไปเกิดเป็นพญานาค ก็ถามว่าเป็นยังไง <laughs> อยากจะอยู่เป็นพญานาคอีกหรือเปล่าบอกไม่เอาแล้วเบื่อแล้ว ถ้างั้นก็ให้มาเกิดเป็นท้าวสักกะสิก็ชวนให้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ซึ่งอุบัติขึ้นมาในโลกนั้นพอดีนะช่วงที่เขาเกิดมาในภพใหม่เนี่ย แต่ว่าพญานาคเขาไม่อยากจะไปเกิดเป็นท้าวสักกะนะ เขาอยาก เห็นคือเห็น พระโอรสของพระพุทธเจ้านะชื่อว่า อุปเรวตะนะโยมนะซึ่งเป็นสามเณรเนี่ยก็ปรารถนา ความเป็นสามเณร ปรารถนาความเป็นโอรสของพระพุทธเจ้า พญานาคปรารถนาความเป็นโอรสของพระพุทธเจ้านะ ทำบุญให้ทาน จนสุดท้ายท่านก็มาเกิดเป็นพระราหุลโยม ส่วนท้าวสักกะเทวราชน่ะ เห็นพระพุทธเจ้าทรงสถาปนาภิกษุ รูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตัคคะ คือออกบวชด้วยศรัทธา ก็คือภิกษุรูปนั้นนะโยมออกบวชด้วยศรัทธาเนี่ยชื่อว่ารัฐบาลโยม ท้าวสักกะก็ตั้งความปรารถนา ขอให้มาเกิดเป็น คนที่ชื่อว่ารัฐบาล แล้วก็ได้รับตำแหน่งเอตัคคะ ในด้านของบวชด้วยศรัทธา อันนี้ก็เป็นเรื่อง ในอดีตของท่านพระรัฐบาลอาตมาก็ได้นำอรรถกถามาบรรยาย สรุปให้โยมฟังในวันนี้ เอาละโยมสำหรับเรื่องของท่านพระรัฐบาลก็จบบริบูรณ์นะอานิสงส์ของการไม่ติดในกาม โยมจะเอามาปรับใช้ในชีวิตอย่างไรก็พิจารณาดูก็แล้วกันวันนี้เวลาก็หมดลงพอดีนะอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่าน ทุกคนเทอญขอเจริญพร